โอเคครับเราจะทวนบทท่องทั้งหมด นะทั้งหมดเลยนะครับโอเคไปด้วยกัน1 2 3ชบาหาต้อยติ่งขับรถซิ่งซื้อชมโค บัวหลวงดอกโตมะเขือแพงพวย บานบุรีการะเวกอัญชันมะแว้งนั้นเป็นดอกสมบูรณ์ผู้ระหงยังเกื้อกูลดอกสมบูรณ์กล้วยไม้ไง ไปด้านล่างเลยครับข้าวข้าวโพดอีกของ ลุงฟักทองจำปาบานเย็นมาจองหน้าวัวมองอุตพิษแตงกวาไม้ยมมะพร้าวมะเดื่อบวกละอู่เฟื่องฟ้าดอกหญ้ามะละกออีกตาลก็มาจำไว้ว่าไม่พบส่วนไง ข้าวข้าวโพดอีกของโปรดตำลึงฟักทองจำปาบานเย็นมาจองหน้าวัวมองอุตพิษแตงกวามะยมมะพร้าวมะเดื่อบวกละอู่เฟื่องฟ้าดอกหญ้ามะละกออีกตาลก็มาจำไว้ว่าพบส่วนไงข้าวโพดตำลึงฟักทองแตงกวาแตงโมมะละกอผลโตดอกแยกเพศกันมะพร้าวมะยมแตงกวาแตงโมมาเงาะตามทันทีมะละกอตำลึงดูดีมะระมีบวบนั้นตามมา มะเดื่อข้าวโพดฟักทองไม่มีสองเพศเดียวหรอกหนาไม่สมบูรณ์เพศตามมาจำไว้ว่าเพศเดียวนะเอ่ย ผลเดียวเมล็ดเดียวครับไปยาวเลยนะมะยมมะปรางพุทราเงาะก็มามะพร้าวก็มีมะกอกลำไยสวยดีทั้งหมดนี้ผลมีเมล็ดเดียวแตงโมองุ่นละมุดทุเรียนมังคุดมะขามมะละกอส้มถั่วมะนาวไม่รอมะเขือผลงอแตงกวาผลเดียวลูกจากจำปีจำปากระเวกกระดังงานมแมวหอมดีน้อยหนาฝักบัวสตรอเบอรี่ทั้งหมดนี้เป็นผลกลุ่มไงผลรวมของดอกช่อจะไม่รีรอรังไข่รวมกันสาเกลูกยอตามกันขนุนสุกสันลูกหม่อนแสนดีมะเดื่อล้วนคล้ายผลเดียวสับปะรดผลเดียวเกี่ยวกับผลรวม วันนี้จะไปตลาดซื้อหัวผักกาดกระชายแครอท ไปถึงก็ไปเข้าแถวเห็นหัวมันแก้วมันเทศเต็มหมดมันสำปะหลังก็มีเป็นของดีๆเป็นรากสดๆซื้อเสร็จก็จะกลับบ้านมองไปเห็นว่าจระเข้สวยสดกระเทียมหอมใหญ่หอมเล็กใบใหญ่ใบเล็กก็ไปทั้งหมดรีบซื้อแล้วไปสักทีมีต้นดีๆจะกวาดให้หมดแห้วเปลือกขิงข่าขมิ้นมันฝรั่งทั้งสิ้นวันนี้เหมาหมด หางดีสองหน้าสามหน้า มีสามรูปร่างไม่เปลี่ยนเอกอย่างอดาเราเรียนรูปร่างไม่เปลี่ยนเราเรียนรู้กัน เอกลาว่าครูพระอาดาวยุงด้วงนะเราพึ่งแตงตกขันแมลงหวี่ต่อไหมแมลงวันผีเสื้อรวมกันมดนั้นสมบูรณ์ชีปะขาวจิงโจ้น้ำหนออีกแมลงปออยู่ร่วมเกื้อกูลรูปร่างเปลี่ยนไม่สมบูรณ์ตัวอ่อนไม่สูญอยู่ในน้ำเอาแมลงสาบจิ้งหรีดตั๊กแตนจักจั่นสุดแสงส่งเสียงไม่เหงาเลือดนวลและปลวกนำเราแมงมุมไม่เผาค่อยเป็นค่อยไป อุณหภูมิการเต้นของหัวใจหลับนอนซ้ายไฮโปทาลามัสหลั่งฮอร์โมนอีกทั้งการกำหนัดอิ่มหิวจะอีกกระหายคุมได้ไว cerebrum ความคิดเชาวน์ปัญญา ความจำว่าอารมณ์ควบคุมได้ทาลามัสทางผ่านประสาทไง กระแสวิ่งว่องไวผ่านไปมา optical ควบคุมการมองเห็น ได้กลิ่นเน้น olfactory bulb medulla บอกว่าหายใจคลัน สตินั้นไอจามรวมอาเจียน พรส่วนท้ายหลั่งน้ำลายรวมถึงเคี้ยว ยิ้มแย้มเชียวบ่งบอกความสุขสันต์เคลื่อนไหวหมุนตรงตัวอย่างเร็วพลัน cerebellum นั้นสำคัญจริง หูสันหลังซี่โครงและโคนลิ้น กระดูกสิ้นต่อกันให้หลากหลาย อีกศีรษะอกรวมกันเป็นร่างกาย กระดูกได้เป็นแกนไว้ค้ำจุน อีกระยางยื่นออกบอกว่าต่าง ทั้งบนล่างมือขาสนับสนุนและแขนเท้าเชิงกรานช่วยค้ำจุนเคลื่อนไหวหมุนร่างกายอย่างชำนาญ เด็กชาต้องกิน B1 B2 ต้องถึงปากนกกระจอก ถ้าเกเลือดไม่ไหลต่อแข็งตัวให้บอกป้องกันทันที B6 เลือดก็จางได้ถ้าไม่ใจร้ายมี เอกาชาดีตีฟันมันอีวีกระดูกเคเลือด ก๊าซเชื้อเพลิงเบนซินและเนฟทา น้ำมันก๊าซบอกว่าตามมาได้ อีกดีเซลหล่อลื่นกลั่นออกไป และสุดท้ายบิทูเมนยางมะตอย E เท่ากับ VI โปรดจำไว้ให้ดี อีก W ส่วน T มันก็มีตามมา V ยกกำลังสองมันมาหารด้วย R I กำลังสอง R ก็ตามมาเร็วไว P กำลังไฟฟ้ามีหน่วยเป็นวัตต์ W อีกตัวจำกัดพลังงานจูลใช่ T นั้นคือเวลาวินาทีไง ที่เหลือเราจงจำไว้มาจาก VIR V คือความต่างศักย์ช่างน่ารักงามตา ต้านทานกันไหลนั้นนะคือตัว R นั่นไง อีกตัวกระแสไฟฟ้านั่นก็คือตัว I เรามีความภูมิใจ V เท่ากับ IR แกรนิตไดออไรต์แกรบโบเพริโดไทนั้นโตตัวใหญ่อยากขา ไดออไรต์แอนดีไซต์ก็มาบะเซาลาวาเย็นตัวเล็กเร็ว หินปูนใช้คาร์บอเนตให้เราสังเกตเป็นตัวประสาน ศิลาแลงใช้มานมนานเหล็กออกไซด์ประสานเข้ากันได้ดีอลูมิเนียมออกไซด์ก็ได้ประสานเข้าไว้ใช้ได้เต็มที่ หินทรายลับมีดได้ดีซิลิคอนมีออกไซด์ตามมาหินแปรหินปูนแปรเป็นหินอ่อนแกรนิตแทรกซ้อนแปรเป็นหินไน ก่อไฟก็แปรจากทรายส่วนชีสแปรได้มาจากชนวน ใช่หินแปรริ้วขนานไม่ริ้วขนานไหน รีขนวนส่วนขนาน ตอนคอไซตรงกลางขนานนั่ง ลมยืนบนหน้าผาเวลากลางวันลมพัดโดนฉันมาจากตีนเขานั่งมองดวงจันทร์ลมพัดเบาเบาลงจากยอดเขาเวลากลางคืนลมทะเลพัดตอนกลางวันลมบกนั้นพัดตอนกลางคืนการพัดของลมซีกโลกเหนือ L ทวนเข็มนาฬิกาซีกโลกใต้ L ว่าหมุนตามได้ พอเป็น H หมุนกลับด้านกันไปลมพัดได้จาก H ไปยัง L ปลายพายุ depression โซนร้อนและไต้ฝุ่นพายุหมุนรุนแรงตามกันได้แต่ชื่อเรียกอาจแตกต่างกันไปทะเลจีนใต้เรียกไว้ไต้ฝุ่นพลันออสเตรเลียเรียกว่าวินอินดี้ไซโคลนเรียกที่อินเดียไม่สุขสันต์เฮอริเคนแอตแลนติกเหนือฉับพลันแต่ว่าฟิลิปปินส์นั้นเรียกบาเกียว อาริโยคนอิริยาฝนตกหนักพายุกระหน่ำบ้านเรือนจมน้ำดินถล่มพังยักษ์ตนนี้เคลื่อนที่เสียงดังเป็นยักษ์มีพลังชื่อว่าลานีญาเกิดไฟป่าพาฝนแล้งเผาแผ่นดินแห้งทำอากาศร้อนไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอนเป็นยักษ์เร่ร่อนผอมโซเอลนิโย B มากกว่า100 D น้อยกว่า3คือน้ำเสียข้ามขึ้นนักแรม ข้ามขึ้นเห็นดวงจันทร์สายแสงพลันสว่างตาค่อยๆเผยแสงมาเห็นดวงจ้าคืนจันทร์เพ็ญ ข้างขึ้นขึ้นแต่วันพอตกนั้นค่ำคืนเน้นสว่างทิศตกเห็นล่องลอยเด่นอารามตาข้างแรมค่อยลาแสงลดแสงแย้มทุกเวลาค่อยๆหนีลับตาเดือนดับมามืดทั้งดวงแต่เสี้ยวสว่างนั้นทิศออกหันไม่ต้องห่วงค่อยๆมืดทั้งดวงแลเห็นช่วงหัวรุ่งเอ่ย การใช้เหมายันไป1 2 3เหมายันตะวันอ้อมข้าวฤดูหนาวในประเทศไทยกลางวันสั้นอาทิตย์ตกไวซันนั้นเคลื่อนไหวไปทางใต้พลันร้อนอาทิตย์ขึ้นเร็วตกช้ากลางวันยาวกว่ากลางคืนแสงสั้นดวงอาทิตย์เป็นไปเหนือพลันครีสมายันกลางวันยาวไป1 นิ้วก็1 องศา3 นิ้วบอกว่า5 องศาไง กำมือก็จะบอกไว้10 องศาใช้โปรดเข้าใจกัน นิ้วก้อยและกับนิ้วชี้ต้องจำให้ดี15เธอฉัน ก้อยโป้งที่จะเจอกัน22พลันไว้ดูดาวไง อันดับหนึ่งจุดหมุนอยู่ตรงกลาง อันดับสองจะวางแรงต้านใช่ อันดับสามพยายามตรงกลางไง จดจำไว้ใช้แยกประเภทคาน พยายามหมุนมากกว่าหมุนต้านคานผ่อนแรง ดีมากครับประมือ เนี่ยครับ เอฟเฟกต์ไม่มีเอฟเฟกต์นะ เดี๋ยว ก่อนที่เราจะลุกขึ้นไป แออัดเพื่อจะครูขอถ่ายรูปเป็นวิดีโอหรือพาโนรามาก็ได้แต่เดี๋ยวแต่ว่าครู ขอพูดนิดนึงก่อนที่จะกลับ ครูไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเจอกับข้อสอบอะไรนะ อัดไหม ครูไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะเจอกับข้อสอบอะไรนะครับแต่สิ่งที่เราผ่านมาทั้งหมดตั้งแต่เล็กจนโตจนถึงติว 5-6 วันนี้คือเราตั้งใจสูงมากเราไม่ต้องเสียใจว่าเราจะได้หรือไม่ได้ถ้าเราได้เราก็ดีแล้วถ้าไม่ได้ก็ดีใจกับคนที่ได้เพราะว่าเราควรพยายามอย่างเต็มที่ครูเห็นหลายรุ่นเมื่อมีความพยายามเช่นนี้ถ้าไม่สำเร็จในตอนนี้ตอนม.3 คุณเข้าม.4 ก็สำเร็จตอนเข้ามหาลัยคุณก็สำเร็จเพราะมันเริ่มต้นด้วยความตั้งใจครูจะบอกว่าถ้าเราตั้งใจแล้วครับไม่มีคำว่าไม่ถึงเส้นชัยการไม่ได้ไม่ได้เป็นการบอกว่าเราทำไม่ได้ แต่การที่เราชนะใจตัวเองในการตั้งใจได้ แล้วรักษาความตั้งใจไปได้มันมีค่ามากกว่าครูจะบอกว่าครูภูมิใจมากในการที่เราตั้งใจ มากๆเลยภูมิใจจริงๆขอให้เราทุกคนประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองหวังและก็สิ่งที่ตัวเองคิดว่าเราจะทำได้ครูไม่ต้องการคนเก่งแต่ครูต้องการคนดี เราต้องการคนที่ดีมาจากข้างในมีหัวใจที่จะสู้มีหัวใจที่จะตั้งใจเราแค่12ปีนะอีกยาวไกลมากถ้าชีวิตเราตั้งใจและสู้แบบนี้ไม่มีทางครับที่เราจะทำอะไรไม่สำเร็จครูเชื่อว่าเราทำสำเร็จแน่นอน สิ่งเดียวที่ครูจะมอบให้เราได้ในคืนนี้คือให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของนักเรียนของ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณชีวิตของเด็กๆทุกคนที่จะได้รับพระพรจากพระองค์โอ้พระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเจอกับข้อสอบอะไรแต่ข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อว่าพระองค์สถิตอยู่ด้วยในการที่จะให้เด็กๆทุกคนมีสติไม่รน มีสมาธิ และทำตั้งอย่างเต็มกำลังและอย่างเต็มที่เท่าที่เขาจะทำได้พระองค์เจ้าข้าและโปรดเสริมกำลังและจิตวิญญาณของเขาให้เติบโตอย่างกล้าแกร่งและแข็งแกร่งตลอดไปไม่ว่าจะเป็นอย่างไรในผลแต่พระองค์ทรงรักและทรงอุ้มชูชีวิตของเขาเสมอไปขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรชีวิตของเขาเหล่านี้ให้เป็นพระพรของพระองค์อย่างมากมายไปถึงครอบครัวของเขาด้วยขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยและรักชีวิตของเด็กๆเหล่านี้ตลอดไปเหมือนที่ข้าพระองค์ทรงรับใช้พระองค์รักพระองค์และติดตามพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพร เด็กๆทุกคนและครอบครัวเขาด้วยอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ เดี๋ยวครูจะ ถุงนะฮะยังชีพของพรุ่งนี้ อ่ะแจกไปเลย เอาแจกไปเลยเอาแจกไปเลยครับเด็กๆแจก ระวังระวังตกนะ หรือว่าจะหยิบตอนออกไปวุ่นวายไหมแจกเลยดีกว่าเนาะ ส่งตรงไปด้านหลังก่อนส่งไปด้านหลังก่อน ส่งไปหน่อยส่งไปหน่อย ได้ยังเดี๋ยวค่อยเอาตอนออกก็ได้ เด็กๆครับ ถุงอ่ะ เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านไปเหลาดินสอให้เรียบร้อยนะแล้วก็ยางลบแกะไปก่อน ครูไม่แกะให้เพราะว่าเดี๋ยวมันเลอะก็เลยให้เราไปแกะเองแต่แกะไปก่อนอย่าไปแกะในห้องสอบนะเสียเวลาจำไว้ว่าทุกวินาทีมีค่าเตรียมให้พร้อม กบเหลาถ้ามีใส่ไปด้วยอะไรที่มีอยู่นะแต่พยายามอย่าลืมตั้งสติดีๆตอนเช้านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปแทรกข้างในหน่อยเดี๋ยวจะถ่ายรูปด้วยกัน เข้าไป ไป ตั้งไว้ ขยะตั้งไว้เดี๋ยวเก็บเองหมดเลย ไม่เป็นไร กล้องถ่ายรูปไปหน่อยเร็ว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 ถ่ายอ่ะ เร็วเร็วถ่ายก่อนไม่ได้แล้ว อ่ะ มีเยอะแยะเลย อ่ะไปไหนอ่ะ เอาถ่ายเร็ว อ่ะเป็นพาโนรามาก็ได้ อ๋อเดี๋ยวบายบายเข้ามาก่อน มองไม่เห็นนะ อ่ะ บายบายปรับหน้าจอให้เป็นซูมหน่อยให้เห็นทั้งหมดหน่อย ปรับหน้าจอให้เห็นทั้งหมดหน่อย
ถึงพ่อครูแล้ว ถึงพ่อครูแล้ว
มาเลยโอเคมาเลยมาเลยเร็ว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  เร็ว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  เป็นวิดีโอก็ได้
ถึงพ่อครูแล้ว
มันร้องยังไงนะมันร้องยังไงนะเมื่อกี้ศรัทธามันร้องยังไงวะ ใจสู้อ่ะ เอามาเอาเร็วหนึ่งสองครับใจสู้หรือเปล่า ไว้ไม่บอกมา วิดีโอถ่ายเป็นวิดีโอหนึ่งสองสาม ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของคุณฟ้า ศรัทธา ไม่มีทอยบ๊ายบายเย้ ไป อันนี้ลง TikTok ได้ไหม ผลักออกไปเลยผลักออกไปเลย ระวังรองเท้านะ
ครูครับในซูมออกได้ไหมครับ
ในซูม bye bye ในซูม bye bye
สวัสดีค่ะ
bye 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 ตั้งใจทำข้อสอบนะ ไปได้เลยไปได้เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ